อันนี้คือไปโรงหมอแขวงนี่คือเพิ่นแนะนำให้เราไป อ่าไปกวดคอโดยตรงเลยแม่นบ่
ไปกวด แม่นไปกวดคอโดยตรงเลย
โอ้หาเดี๋ยวนี้ไข้ในแล้วเรื่องคอยังยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บ แม่นแฮ่งเจ็บมื้อนี้นะเพราะว่า
อ้อ
เฮ็ดเวียกหนักเดะซักเสื้อผ้าก็โจมเสื้อผ้าก็หนักแล้วเมื่อยอีก
เอ อบ่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหนักนี่ก็ยังมันมันแพ้แล้วนี่เนาะ
แม่น
มันมันจังสิตึงๆบ่
แม่นเด้นี่
บ่นะพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ
อันตอนเช้าพุ่นคันจะมาเจ้าแฮ่งสิเห็นมันแฮ่งสิใหญ่
แม่นบ่
โดย
เออโดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าเนาะก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านดงบักแงวเนาะบ่แล้วก็อยู่ที่ต้นหน้าเฮือนอ่าของทางสาวแพรวาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะอ่าได้เข้ามาหาเพิ่นอ่าพอดีว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นส่งเงินมาให้ทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเป็นสะพานบุญให้จำนวนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็เข้าไปติดตามลุ้นเบิ่งนำกันเนาะหาว่าสิเป็นจำนวนเท่าใดเนาะพ่อพี่น้องก็จังไดจังใดก็กล่าวขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะหาที่ว่าให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้อ่าได้ประสงค์ออกชื่อออกนามดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ <laughs> เอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละมื้อนี้ก็คือว่าเนาะหาทางบ่อแสนบ่อต้าเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นไปคนละทางบ่จิตคันให้คันหน้าเนาะหามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไปก่อนหั้นน่ะก็เลยต้องได้มาคนเดียว พอมาอ่าพ่อเบาสีจันทร์อ่าอยู่อันน่ะตามทางก็ได้มานำกันแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ไปเลยเนาะพ่อพี่น้องจังได๋จังได๋ก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เด้อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าโดยโดยเอ้าสบายดี
เนาะพ่อพี่น้อง
เอ้า
สบายด
สบายีดีเนาะ
โดยเป็นจังไดบัดนี้ก็ได้อ่า มาพบมาพ้อกัน
แม่น
เอ่อมาคนเดียวบ่
มาคนเดียวบ่จิต
โอ้คืออ่าช่องของพ่อ
แพทย์น้อยพ่อน้องแพทย์
พ่อน้องแผนเนาะ
โดยฝาก
คือ
เอฟ ซี ของบ่จิตเป็นกำลังใจให้เด้อบ่จิต
โดยโดยเอาเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็มาคนเดียวเนาะ
อืม
อ่าเข้าใจหัวอกเลยแหละอ่าขึ้นมาแต่คันให้คันหน้าได้นี่เนาะมาบ่ทันหมู่แม่นบ่
แม่นมาบ่ทันหมู่เลย
<laughs> คือกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายามให้ยามนาแล้วเนาะอ่าก็มีแต่ว่าขาดให้คันหน้าเจ้าของแล้วแล้วก็จึงอ่ามาเบียกแบบนี้เนาะอ่า
แม่นแล่นเฮ็ดเนาะบ่จิตเนาะ
แม่นบางทีก็
เราก็บ่ได้เต็มที่ปานใด
แม่นหยุดพี่น้องเอ้ยอ่าหยุด
บางมื้อก็หยุด
อ่าบางมื้อก็หยุดบางมื้อก็มาแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้าก็โอเคเด้อบ่สี
อ่าโอเคเนาะบ่จิต
บ่สีเนาะบ่สีจันเนาะ
แม่น
อืมก็
ก็ชื่อช่องก็พ่อน้องแพทย์น้อย
โดยโดยโดยเอาเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเด้อเนาะ
โดยเนาะ
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปหาหมอหาหมอนี่แหละพี่น้อง เอาหาจังไดจังไดก็เดี๋ยวสิอ่าเข้าไปถามไทยเบิ่งเนาะ ป้าตัวพี่น้องมื้อนี้น่ะสิอ่าแหล่ๆเด้อเนาะทางน้องเพิ่นก็นั่งอยู่อ่าตารางคือเก่าเนาะอ่าสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ สบายดีสบายดีเนาะ ป้าตัว นั่งนี่เด้อเนาะอึ๊บบ่ได้ฮักแล้วว่านี่เนาะ
โดย บ่ฮักดอก
บ่ฮักเนาะ <laughs> อุ๊บอ้ากัตมาใส่เลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปจะได้กินข้าวแล้ว
กินแต่กับเช้ายังกระเทียม
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินบ่
โดย
อืมคือมา นำบ้านเฮานั่นคือพาคนคือหลายแท้บ่อยู่ทาง
เพิ่นเฮ็ดอันสำมะโนครัว
เออจะเห็นแล้ว
ยัง
ยังบ่ทันไป
อันนี้แม่นหากระซักเครื่องแล้วหาเฮ็ดเวียกแล้วแหละเพิ่นก็มาสัมภาษณ์หลายคนมื้อนี้นะ
อืม
หาการ ลดลงนี่
โอ้ เป็นจั่งใดสิทันเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ท่านเพิ่นเพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่เด้
โอ้อยู่ในการพักเที่ยงบ่
โดย
เอาเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองก็คือว่าเด้เนาะหาพาเว้าแล้วก็ <laughs> ยันว่าทางคณะน้องเพิ่นอ่าพาไปเนาะ
โดย
เออ <laughs> ก็เป็นจั่งใดคือได้ยินข่าวว่าไปหาหมอบ่
แม่น
โรงหมอไหนก็
โรงหมอกุ้มโรงหมอร้อยเก้า
อยู่โรงหมอกลุ่มบ่
โดย
เออไปจักคืนก็
ไปสองคืน
นอนคืนเลยบ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดบัดนี้เพิ่นกวดว่าจั่งใด
ไข้เลือดออกเพิ่นว่า
เป็นไข้บ่ที่ว่าไปนะ
แม่นแต่บิดหาเจ็บคอ ก็ไข้มันจังขึ้นค่ะ
เอ้าบ่ได้เกี่ยวกับคอบ่ตอนที่ว่าไปโรงหมอนี่
ก็เกี่ยวแหละมันเจ็บคอนี่แหละแล้วเป็นไข้เลย
เออ
บัดนี้ไปกวดอัน กวดเลือดหั้นนะเพิ่นว่าไข้เลือดออกแล้วเพิ่นแนะนำให้ไปนอนโรงหมอ น้องก็เลยไปนอน
เออ โอ้คิดว่าแบบเพิ่นอ่าไปกวดเบิ่งคอเพิ่นได้เดี๋ยวนี้น่ะเออเป็นไข้ก่อนติ
โดย
เป็นไข้แล้วไปโรงหมอ
โดยไปกวดคอแล้วแต่เพิ่นน่ะ
อืม เพิ่นว่าจั่งใดคอ
เพิ่นกวดบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีไผหลายเพิ่นว่าอยู่โรงหมอกลุ่มน่ะเพิ่นแนะนำให้ไปโรงหมอแขวงเด้อเพิ่นว่า
เอ้า อืม
เพิ่นก็เว้ายากคือกันนะบ่ฮู้ว่าเป็นคอหยังเพิ่นว่า
โอ้ว่าแล้วก็คือ
ต้องได้มีต้องมีช่องพอกช่องไฟจับเจือ
โอ
จังเห็น
้ คือทางโรงหมอกลุ่มนี่เพิ่นว่ายังบ่ยังบ่อันนั้นแม่นบ่
โดย
เออมีแต่ว่า อ่าเพิ่นแนะนำให้ไปโรงหมอแขวงติ
แม่น
เบิดเท่าใดซะไปอันนั้นมื้อน่ะ
เบิดห้าพัน
ห้าพันบาทเลย
โดย
ป๊าพี่น้องคือแพงแท้นี่เนาะไปโรงหมอแขวงสิส่ำใดนี่เนาะ <laughs> กับเจ้าของเป็นไข้แน่เนาะแม่นบ่
แม่น
อืมเป็นจั่งใดซะอาการเดี๋ยวนี้นะไข้แน่แล้วบ่การเป็นไข้
เซาแล้วไข้นะ
อืม เจ็บคอเนาะเจ็บคอมันก็ได้อันน่ะ อ่าเป็นไข้เลยเนาะ
โดย
อืม ก็ยาเดี๋ยวนี้ก็กินอยู่บ่
กิน
มีผู้ใหญ่บ่มีผู้ใหญ่บ่เพิ่นฝากเงินมาให้
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ก็เลยได้ไป
อืม อืมเนาะต้องดีแล้วดีแล้วเนาะอ่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้จึงได้ไปกวดเนาะ
โดย
แต่ว่าไปโรงหมอแขวงนี่เด้ซะยัง
ก็ยังบ่รู้
ยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันมีเงิน
มันแพงเด้เนาะ
แม่น
อันนี้คือไปโรงหมอแขวงนี่คือเพิ่นแนะนำให้เราไปอ่าไปกวดคอโดยตรงเลยแม่นบ่
ไปกวด แม่นไปกวดคอโดยตรงเลย
โอ้หากเดี๋ยวนี้ไข้แน่แล้วเรื่องคอยังยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บ แม่นแฮ่งเจ็บมื้อนี้นะเพราะว่า
อ้อ
เฮ็ดเวียกหนักเดะซักเสื้อผ้าก็โจมเสื้อผ้าก็หนักแล้วเมื่อยอีก
เอ อบ่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหนักนี่ก็ยังมันมันแพ้โดดนี่เนาะ
แม่น
ฮ้วย
แล้วก็ตื่นแต่สี่ห้าโมงพู้นแหละลุกนึ่งข้าวแล้วก็ปัดอันกวาดเดินนี่แหละ
โอ้ห่านพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
มาบัดนี้ก็เป็นแม่นความเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่หั้นนะอืม
แล้วก็เฮ็ดเวียกในเรือนนี่แหละต่อมาก็ซักเสื้อผ้า
โอ
มันก็เมื่อ้ยแน่เฮ็ดน้อยเดียวนึงก็เมื่อยคอก็ใหญ่ขึ้นโลดเพิ่นมาก็เพิ่นก็จนท้วงเด้
โอ
คอ้จะเป็นหยังนะเพิ่นว่าผู้ผู้มาสัมภาษณ์ใหม่หั้นนะ
บ่
โดย
มัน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 ใหญ่บ่
มันใหญ่ แม่น
เอาแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
เฮ็ดเวียกกันหนักนี่แฮ่งใหญ่ขึ้น
เห็นทางอันน่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นไทรอยด์บ่เพิ่นว่าเนาะแล้วบ้าน
แม่นหลายคนก็ว่าเป็นไทรอยด์บ่
เอ่อ
อันนี้ก็ยังบ่รู้
แต่ว่าเราไปโรงหมอนี่เพิ่นบ่เพิ่นยังบ่บอกแม่นบ่
โดย
เพิ่นบ่บอกว่าเป็นโรคอิหยังกันแน่เนาะ
โดย
คอกินเลือดบ้านเราเอิ้นพี่น้องเอ้ยอ่าหากเราบ่ฮู้ว่าสิได้อ่าสิแม่นอยู่บ่เนาะเราบ่ฮู้ว่าสิแม่นอันน่ะโรคอันนี้หรือบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นจั่งใดคือมาเบิ่งบัดนี้คือเห็นสายลุงสายไหลบัดนี้
เพิ่นซื้อมาให้ว่านี่เพิ่นซื้อมาเฮ็ดให้
ผู้ใด
ทางสาวมุกดาวัน
โอ้ดีเลยดีเลยเนาะพ่อพี่น้องเป็นไดสะดวกบ่บัดนี้
สะดวก
<laughs> ได้ปุ๊บเนาะโอ
โดย้
พี่น้องคักก็ดีเสียเนาะอันนี้ก็ได้จั่งใดก็โอ้ดีใจนำเด้อน้องเด้อเนาะแต่กินน่ะยุ่มเมาเนาะยุ่มเมาก็บ่อยากขึ้นเนาะ
โดย <laughs> บ่บ่ได้โยมเลยอันใช้น้ำยาตะบิดก็โยมอยู่แต่แบบพอมันตกลง
บ่ อื
แล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้บัด
มโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็
เลยขอใช้น้ำยา
อืมก็ถือว่ามื้อนี้ก็มามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็มีอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือมาหลายเติบเนาะแต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเด้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
มีแน่แล้ว
พอมีแล้วเนาะ
โดย
อืมก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะว่า
โดย
อืมเอาก็คือมื้อนี้เด้อน้องเด้อเนาะอ่าก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นพู้นแหละอ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่จิตเองนี่เป็นสะพานบุญให้อ่ามามอบให้เนาะ
โดย
อ่าก็เพิ่นก็ว่าอยากอ่ามอบให้อ่าน้องเนาะอ่าพอได้ อ่าซื้ออยู่ซื้อกินอ่าพอได้อันน่ะซื้อหันซื้อนี่มาสู่ลูกสู่เต้ากินเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าสุขภาพเฮาเดี๋ยวนี้มันยังเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้อนี่เนาะ
แม่น
แล้วเนาะพ่อพี่น้อง
อัน ช่วงปีนี้แฮ่งกระเต็กมันแฮ่งหนักขึ้นกว่าแต่ละปีเด้
อืม
ปีกายนี่ยังเฮ็ดเวียกกันได้อยู่
มาเว้าลัดก่อนแหละพี่น้องว่าสิจ้างไปโลกาอยู่เนาะโอ้ยเนาะ
คนผัดแฮ่งมักไปซ้ำ
อืมโย่เนาะพ่อพี่น้องคำอยู่ดีเฮงเอาไปแท้ๆเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น เคยไปแหละบ่ไปมันก็อยู่บ่ได้เด้
เออ
คนเรา
เอาเอาเอาเนาะเอาจังใดก็ อ่าเซาไวๆเนาะอ่า
โดย
เดี๋ยวมันก็หายเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าปัจจุบันนี้มีแต่เรื่องคออย่างเดียวเนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่นมีแต่เรื่องพ่ออย่างเดียว
คอนี่คือทางอันน่ะหลายคนเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ไปเป็นปัวนี่ก็เซาอยู่เนาะอ่าในเรื่องแบบว่าเป็นไทรอยด์บ่
โดย
อ่าเห็นทางอันน่ะเอ้ยจวนดอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพิ่นก็เป็นคือกันแต่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่น อ่า ฝากเงินมาหรือว่า ช่วยเนาะก็ อันนี้ก็ ต้องได้ผ่าเนาะผ่าตัดเนาะเพิ่นเว้าเนาะ
แม่น
ผ่าตัด
ในใจก็บ่อยากฟาดดอกคันกินยาเซาก็
โอ้ แม่นบ่
ย้านหั้นนะ
โอ้ยเนาะแพทย์หมอพี่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยได้อยู่ดอกเพิ่น ในแบบของเพิ่นเนาะเพิ่นรักษาในแบบของเพิ่นเด้
ก็แม่นอยู่แต่นี่มันคิดย้าน
เพิ่นเอา เอาในสิ่งสิ่งที่บ่ดีออกไปได้ซะเนาะ อืมมึงอันนี้แม่นบ่มันมันจังสิตึงๆบ่
แม่นเด้นี่
บ่เนาะพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ
อันตอนเช้าพุ่นคันจะมาเจ้าแฮ่งสิเห็นมันแฮ่งสิใหญ่
แม่นบ่
โดย
เออ
ขนาดอันเพิ่นมาสัมภาษณ์ใหม่ๆนี่นะเพิ่นยังบ่เคยมาจักเทื่อเพิ่นเห็นเพิ่นยังท้วง
แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมหากเดี๋ยวนี้ใครแน่แล้วอ่ะหุ่มๆอยู่บ่
แม่นหุ่มๆอยู่กิน
อื่นกลืนน้ำลายได้ซะ
กินน้ำลายก็ยังยากกินข้าวนี่ให้กินสองคำหนึ่งเช้านี่ก็
เอาแล้วคือกินหน่อยแท้
กินบ่ได้ มันกินบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ยังอยากอยู่ค่ะ มันกินบ่สะดวกมันเจ็บ
เจ้ากินข้าวยัง
ข้าวเหนียว
ฮะมันข้าวเจ้าได้ซะ
บ่มี
เออข้าวเจ้าบ่มีแต่ประเภทพวกโจ๊กเลย
โดย พวกเจ้านี่กินได้อยู่กินได้สะดวกอันนี้นะ
เออ ฮะ คือบ่เอาโจ๊กนี่เนาะ โอ้เดี๋ยวสิเอาเงินให้พอซื้อโจ๊กกินเนาะลองเบิ่งจะว่าอ่าท้องบ่ปั่นบ่ป่วนมาจักเนาะพ่อพี่น้องอยากกินข้าวอยู่เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ เออ
กินน้ำนี่ก็ยังกลืนยาก กินน้ำเฉยๆนี่นะ
น้ำนี่ขนาดน้ำยังยากอยู่บ่
แม่น
เอาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
จักมันไปต่ำบ่ใด ก็บ่ฮู้คือกัน
เฮาบายนี่มันแข็งบ่
เด้นี่
มันแข็งๆบ่
มันก็แข็งอยู่ มันเป็นหน่วยกรุดไปกรุดมานี่นะ
เออ เพิ่นสิปาดออกอันนั้นแล้วเพิ่นสิปาดออกนะ <laughs> แต่บ่ต้องย้านก็ได้ <laughs> เพิ่นปาดออกแน่นอนเนาะ เออเอาก็ เว้าในเรื่องถ้าหากว่าเรามีเงินเนาะ
โดย
อ่าถ้าหากว่าเรามีเงินเราก็ อ่าอยากรักษาอยู่เนาะ
แม่น
อืมเพราะเรื่องการผ่าตัดนี่คือสิแพงอยู่ได้เนาะเบิ่งนี่ก็
แพง แพงเติบอยู่ดอกเพ้ราะเป็นคอเด้
โอ
มันก็เสี่ยงอีก
อืม
คันแบบเพิ่นกวดว่าผ่าตัดบ่ได้ก็ เบิดความหวังแหละ
อืมได้ได้ได้เนาะอ่าถึงมือแพทย์มือหมอแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจั่งใดทั้ง คือได้ยินข่าวว่าพ่อกับแม่บ่เพิ่นมาบ่
แม่นมาเฮ็ดสำมะโนครัว
เออคันว่าสำมะโนครัวนี่คือเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้เลยแม่นบ่
โดย
มื้ออื่นเด้ซะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด
โอ้ประมาณจักโมงเพิ่นเลิกนี่
อันประมาณห้าโมง
โอ้ยังทันอยู่ซั้นเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งดู อ่าสิบสองโมงสิเข้าบ่ายโมงก็ถือว่า อ่าตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วแหละเพราะว่า อ่าบ่จิตผ่านมาคือนี่พ่อหมู่เนาะหมู่ที่ว่าอยู่บ้านนี่แหละอ่าเขาเจ้าว่ามาถ่าแต่เช้ายังบ่ท้องเพิ่นว่า <laughs> ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ อันนี้ก็ อ่าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเนาะอืม
โดย
เฮ็ดนำพ่อนำแม่นี่พี่น้องเอ้ย อืม เพื่อนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องหลังคาตรงนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยอ่าหักลงแล้วเห็นบ่เนาะ เออหัวได้บ่น้องเพิ่นนอนได้หาเนาะแม่นบ่
แม่นคือนี่แหละฝนตกบ่แฮงมัน
แฮงบ่ฝน
แฮง
เอ้าฝนสิตกน่ะ บ่ได้มีในทางบ้านนะ
บ่ทางนี้น่ะแฮง
เออ หัวเลยแม่นบ่
แม่น
บ่นอนเจ้าของเลยแม่นบ่
แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจักกันใดอยาก
บ่อนใดบ่ฮู้ว่าพัดพระ
หา พระ
พัดลมมาน่ะ
ย้ายย้ายไปอยู่บนบ่หัวบัดมันพาใส่
แม่น ลำบากแฮง
โอ้ ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ <laughs> ในเมื่อแบบ อ่าอยากมีเงินเนาะพ่อพี่น้องมีเงินก็อยากกันน่ะรักษาเจ้าของนำแน่เนาะอ่าหาเงินในเทือนบัด
แม่น
ยังบ่ได้ซะตอนนั้นเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่า อ่าได้เงินมาเล็กๆน้อยๆก็ปิ้นเจ้าของเนาะ เออเฮ็ดจั่งใดอีด้าสบายดีดู
สบายดีลูก
สบายดีป้าดุงดู
ได้กินน้ำโอ้ย
อยากกินน้ำบ่ โอ้อยากกินน้ำก็เอาไปให้น้องเพิ่นกินก็ได้ไปไปเอาน้ำก่อน
มาได้ไสลูก มาแต่กินเฮ็ด
โอ้คือมาไกลแท้
โอ้ย ไปผู้เดียว
ไปเฮ็ดไปในได้ไปผู้เดียวฮะ ย่างไปนี้ โอ้น้องหยังก็บอกป้าลุงรู้ฮะ
น้องหยังน้องหยัง ชื่อ มี
สมมี
ชื่อหมี
ชื่อหมี
แม่น้ำ
มานี่ดูไอ้น่ะมานี่ดูเสียชื่อหมีนะ
ไม่น่าไปพุ่น
ชื่อชื่อน้องหมีบ่ โอ้ตัวเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขาโรงเรียนอยู่
อยู่ห้องปอใดแล้ว ยังบ่ทันข้าวแม่นบ่นี่ กินแล้วข้าวไหนด่ะ โอ้ยเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบ่เป็นหยังเด็กน้อยเนาะตอนนี้ก็คือทางน้องเพิ่นเนาะอ่าลูกเพิ่นมาอ่านี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ลูกเพิ่นเนาะนี่เนาะอ่าคือมีทางนา ผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าอยากฮู้อันน่ะข้อมูลเนาะอ่า อ่าทางครอบครัวของน้องเพิ่นแล้วก็ ตัวของน้องเพิ่นเป็นจังไดบ่จิตเองก็เลยอันน่ะเว้าสู่ทางอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฟังเนาะว่าทางน้องเพิ่นเองก็คือว่าแหละพี่น้องบ่ขออนุญาตเนาะอ่าทางเป็น อ่าแม่ฮ้างแล้วก็ทั้งเป็นแม่ไม้เนาะอ่ามีลูกสองคนอ่าลูกนี่ก็จะเป็นลูกกกเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอีกคนหนึ่งนะเพิ่นเสียเนาะอ่าผู้น้อยนะห้าเดือนนะเพิ่นเสีย วันนี้ก็ยังเหลือแต่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า ในครอบในครัวที่ว่าเออซอยกันหาเงินหาคำ อ่าวันนี้ก็ เจ้าของก็ ห่างกายเนาะห่างกายบ่แข็งแรงเนาะ เป็นแบบนี้มาจักนั่นแล้วเนาะ
ปีปลายแล้ว
เป็นปีปลายแล้ว
โดย
เออเป็นปีปลายนี่คือเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแม่นบ่
เฮ็ดได้อยู่ช่วงนั้นน่ะกลับมาช่วงนี้มัน เฮ็ดหยังก็ ค่อนข้างลำบาก
ค่อนข้างลำบากดิ
แม่น
เออโอ้จะกินขนมเบิ่ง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 เนาะบ่ได้ซื้อมาเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้ไปซื้อนมเด้อ อ่าเอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะอ่าก็คือเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องสิมอบเงินเนาะอ่าของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อน้องเด้อเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งไทย
โดย โดย
เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามนี่แหละอ่าเป็นเงินจำนวน สองพัน บาทเนาะพ่อพี่น้องจังได๋ก็ให้น้องนบเอาแล้วก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อน้องเด้อเนาะเอา อ่าขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะโดย
น้องขอขอบคุณขอบคุณอ้ายเด้อที่ฝากเงินให้น้อง
โดย
น้องขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเคราะห์อย่าได้เห็นเข็ญอย่าได้ใกล้อันตรายอย่ามาเบียด
โดย
คันอ้ายให้น้องมาส่ำใดก็ขอให้คืนหาอ้ายเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยอาสาธุสาธุเนาะ เอาจังใดก็นี่เด้เงินนี่เด้น้องล่ะ หรือว่าก็คือเว้าเนี่ยเนาะอ่าคันว่าพอมีเงินอ่ากีบเนาะอ่าก็ใช้ตัวนั้นอ่าคำว่าอันนี้เป็นเงินบาทเฮาก็จะเก็บไว้เนาะเก็บไว้ในแบบว่าเออไว้ใช้ ใช้ใช้จ่ายแบบเอ่อแนวสิ่งที่ว่ามันหนักๆแน่หั้นนะ
โดย
เพราะว่าเงินบาทเดี๋ยวนี้มันก็ อ่าคือว่าแหละพี่น้องเฮาเอาเงินกีบไปซื้อเงินบาทน่ะแพงๆเด้
แม่น
อ่านั่นแหละมีแต่ว่า อ่าดีใจนำน้องๆเนาะอ่าที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นอ่าคิดเห็นเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นมีแต่ว่าคันว่าแล้วนี่แหละแบบว่าคือเจ้าของรักษาหายเลยนี่
โดย
คือต้องได้ไปเฮ็ดงานนี่เนาะ
แม่น
อ่าซอกเวียกเด้เนาะ
แม่น
อืม
ใช่เวน
คือข้าวเหนียวเนาะกินตัวนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเนี่ยบ่ได้กินเลยแม่นบ่
แม่น
ตัวนี้
กินข้าวเจ้านี่ก็สำบายอยู่หั้นนะ
จก อืม
เพราะว่ามันอ่อนข้าวเหนียวนี่พัด กลืนลงอยากเข้ามื้อเช้านี่ก็กินก็ได้สองคำหนึ่งกลืนก็ยากยากก็เลยออกเลยซะ
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแม่นคงกินบ่แซ่บบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ก็แซ่บอยู่
แม่นบ่
ก็ออกมาแต่จากโรงหมอกินข้าวแซ่บเด้
เออ
ถ้ากินข้าวบ่ได้
เอาเอาเอา
ได้ลูกมันสิขาด
มีแต่ว่า คันมีเงินมีคำบัดนี้คือสิไปอันน่ะโรงหมอแขวงเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม เอาจั่งใดก็ ขอให้ดีให้เซาเนาะอ่าเซาไวๆเนาะ
โดย
โอ้ ก็พู้นแหละเนาะอ่าเดี๋ยวพาบ่จิตไปเบิ่งในเนาะอ่าในเรื่อง อ่าน้ำ น้ำสร้างเนาะ
โดย
ไปได้อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ เบิ่งดูเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็นั่งเอาลมกันมานี่ก็ถือว่าอ่าโดนพอสมควรแล้วเดี๋ยวสินะเปลี่ยนนะมุมเปลี่ยนบรรยากาศไปนำเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะอ่าตอนนี้ก็เพื่อนของเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเซเนาะ <laughs> เซเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหาปบมาอยู่ข้างบ่หัวบัด ผลฟ้าใส่ว่าซั่นเนาะนี่ก็ได้ โอ้เป็ดเป็ดของน้องบ่ เป็ดเอื้อยบ่ โอ้ โอ้ไหลปุ่มเลยนี่เนาะ
โดย
นี่พี่น้องมีน้ำอ่างแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะเอายัง บัตรอันนี้เด้อจ้ะน้องบ่ขออนุญาตบัตรห้องน้ำห้องในเด้อจ้ะไปอยู่ไส
เพิ่นสิเฮ็ดอยู่นั้นเพิ่นว่า
เฮ็ดแล้วบ่
ยังมื้ออื่นเพิ่นสิมาขุดอาบิด
มีงบแล้ว
แม่น
มีงบทางใด
ทางสาวมุกดาวัน้
โอ ดีเลยพี่น้องเอ้ยดีเลยเนาะ โอ้ได้ปุ่มต่อมานี่เลยแม่นบ่
โดย
อืมไปไปเสียไปเนาะ เอาดีใจนำพี่น้องเอ้ย ก็อยู่นี่เนาะอยู่นี่ก็จะเป็นทางอันน่ะ อ่าเรื่องน้ำสร้างเนาะอ่าทางใดเพิ่นนี่ถือว่าได้แล้วพี่น้อง มีแต่ว่าอยากเฮ็ดอันน่ะห้องน้ำห้องในอ่าก็ดีแล้วพี่น้องดีใจนำเนาะอ่าที่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องห้องน้ำกับอ่าน้ำใช้นี่สำคัญแฮงๆเลยพี่น้องเอ้ยคันมีสองสิ่งนี้ก็ถือว่าอ่าสะดวกสบายอีกอ่าขึ้นอยู่แล้วก็เรื่องอ่าเข้าอีกเนาะพ่อพี่น้องเรื่องประเด็นหลักๆเลยหั้นนะ เอาจังไดก็คือว่าเด้อน้องเด้อเนาะหามามื้อนี้ก็คือว่าแหละ อ่าคือสิได้ขอตัวอ่าไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเซาไวๆเด้อเนาะเซาไวๆนี่
ไปเด้อ
จองตัวได้นี่ <laughs> จองตัวไปลูกก้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคจังไดก็บ่หยอกบ่หัวเด้อน้องเด้อเนาะอ่ามีแต่ว่า อ่าตั้งจิตตั้งใจเนาะอ่า เป็นกำลังใจให้ ขอให้ดีให้เซาไวๆเนาะ
โดย
อ่าพุ่นแหละเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิเข้ามาหาเด้อ
โดย
โอเคโอเคเอาจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง โอเคเอาสบายดีสบายดีอีล่าเฮ็ดจังได มื้อหน้ามื้อนี้ดู กินอย่างเดียวเลยน่ะ
สวยไหม
สบายดีป้าลุงดู โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอาโอเคซะเนาะน้อง โอเคโอเคน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เอาก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ทางบ่จิตเองคือสิได้ข้อตัวเมื่อเนาะกะก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องจังได๋ก็จังไดก็กราบขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะหาทางอ้ายเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าฝากเงินมา ให้ทางบ่จิตเนาะหาเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามดอกเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ว่าโอ้เนาะหาเห็นทางน้องเพิ่น อ่าแบบครอบครัวเป็นแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าร่างกายมันว่าเป็นแนวนี้ อ่าทางอ้ายเพิ่นก็แบบโอ้คิดอินดูเนาะอ่าอยากช่วยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ช่วยได้ซำที่เพิ่นช่วยเพิ่นว่าเนาะอ่าเห็นทางอันน่ะอ่าน้องเพิ่นอ่า ได้รับการช่วยเหลือบ่จิตเองก็ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอาโอเคจังไดก็ขอให้ทั้งอ้ายเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเวียกการงานที่เฮ็ดอยู่ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตาม รับชมบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่จิตเด้อเนาะหาจังได๋จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนท้ายนี้บ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย